มาดูผลการเลือกตั้งนายกเทศมนตรีและสมาชิกสภาเทศบาลเมื่อวานนี้นะคะ หลายพื้นที่สร้างความฮือฮาค่ะ ที่ดอนทรายของจังหวัดราชบุรีปรากฏว่าคะแนนโนโหวตชนะคะแนนของผู้สมัครอีกคนหนึ่งซึ่งเป็นเจ้าของเก้าอี้เดิมแบบขาดลอย ที่นี่มีผู้สมัคร2คนนะคะ คนแรกก็คือคุณจิตรลดาเนียมรักษาเบอร์1เป็นอดีตนายกเทศบาลตำบลดอนทราย แต่ว่าพอหมดวาระก็ต้องมาลงสมัครใหม่อีกคนหนึ่งก็คือครูนงนางวราพรเนียมรักษาค่ะ เบอร์ 2 เป็นคู่สะใภ้กัน แล้วถ้าจำได้เหตุการณ์เมื่อ1 มีนาคมค่ะ ปรากฏว่าครูนงถูกยิงเสียชีวิตภายในงานศพ แล้วก็ยังมีกำนันดอนทรายอาการสาหัส กระสุนเนี่ยพลาดไปถูกชาวบ้านได้รับบาดเจ็บอีกหลายคน ผู้ที่ตกเป็นผู้ต้องหาก็คือนายวันชาติเนียมรักษาเป็นอดีตสจ.ราชบุรี เป็นสามีของนางจิตรลดาผู้สมัครหมายเลข1หลังเกิดเหตุครอบครัวของครูนงก็ไปรณรงค์ให้ชาวบ้านที่รักครูนงค่ะ ให้กาโนโหวตก็คือไม่ออกเสียง เพื่อแสดงพลังว่ายังรักครูนงที่เสียชีวิตไป แล้วผลก็ออกมาแบบนั้นค่ะ เบอร์1ได้ไป 1,519 คะแนน แต่ครูนงแต่ผลโนโหวตค่ะได้ไป 2,862 คะแนน และมีบัตรเสีย 270 ใบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวต้องมีการจัดการเลือกตั้งใหม่นะคะแล้วผู้สมัครหมายเลข1ก็คือนางจิตรลดาไม่สามารถจะกลับมาลงสมัครได้อีก เพราะว่าเลือกตั้งครั้งนี้ไปแพ้โนโหวต ส่วนบรรยากาศที่บ้านครูนงค่ะ เป็นไปอย่างเงียบเหงาไม่มีคนอยู่บ้าน มีชาวบ้านมากราบศพของครูนงนะคะ ที่เก็บไว้ในบ้านเนื่องจากยังไม่ได้ประกอบพิธีฌาปนกิจ ส่วนลูกสาวครูนงก็เดินทางมาที่ศาลอาญาเพื่อยื่นคำร้องคัดค้านการประกันตัว อดีตสจ.วันชาติเนียมรักษาฟังเสียงของลูกสาวค่ะ
ก็ขอวอนทางสื่อทางทุกท่านนะคะก็ ช่วยเป็นหูเป็นตาช่วยให้ความเป็นธรรมให้ความเป็นธรรมแก่พวกหนูด้วยนะคะ แล้วถึงแม้ว่าทางข้างหน้าหนูรู้ว่ามันอาจจะอันตรายมากกว่านี้ แต่หนูก็พร้อมที่จะทำเพราะว่าแม่หนูเสียสละชีวิตมากขนาดนี้แล้ว แล้วประชาชนก็ยังมีความที่แบบกล้าที่จะแสดงการสิทธิ์ต่างๆทั้งหลายค่ะแบบว่าตอนนี้ทุกคนชาวตำบลดอนทรายกล้าออกมาใช้สิทธิ์เลือกตั้งกันอย่างอิสระแล้วค่ะ
นอกจากนี้ยังมีผลการเลือกตั้งในอีกหลายพื้นที่ที่พลิกล็อกนะคะฮือฮาสุดน่าจะเป็นที่เทศบาลนครรังสิตปทุมธานี ที่ร้อยตำรวจเอกตรีลุปทูปกระจ่าง ลูกชายของพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทูปกระจ่าง สามารถเอาชนะแชมป์เก่าได้ แต่ชนะเพียงแค่ 5 คะแนน เทศบาลเมืองเพชรบุรีค่ะ ตระกูลที่เป็นเจ้าของพื้นที่มายาวนานหลายสิบปี ตระกูลอังกีนัน ก็พ่ายแพ้ให้กับคู่แข่งเทศบาลนครหาดใหญ่ในไพรพัฒโนแชมป์เก่าก็แพ้ ขณะที่เทศบาลเมืองหนองปลือชลบุรีก็มีพลิกล็อกค่ะ